เหมือนกันนะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ FMSCT Thailand Motocross 2023 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 3 ครับ
สบายไหมน้องโบ ชอบไหมแบบนี้ลุงตู่เห็นไหมชอบนะ น้องโบบอกว่าแหมลุงตู่อยู่ตรงไหนก็ได้ แต่รับรองเลยอยู่ในสนามวันนี้
สนามขนอมมอเตอร์ครอสบ้านคลองเหลง
เสียงลุงนัทไม่ได้ยินหรอกลุงนัท
อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับเข้ารายการยังสงสัยจะเข้าแล้ว
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมปี 2566 ครับ
เงียบเชียว เหงา
คำขวัญของนครศรีธรรมราชเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำ
เหงา ถ้าอยู่นี่ก็ได้เล่นกับโมโตซัง
ชื่นฉ่ำธรรมชาติ
ไม่เป็นไร
แร่ธาตุอุดม
ไปเถอะ
เครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์
อยู่กับโมโตซังใช่ไหม ลุงตู่ก็เล่นนะขอจับบ้างคืนนี้แหมตอนเข้าสนาม
ครบสิ้น กุ้งปูครับ นี่คือ
ไปใหม่ๆผมจับลุงตู่ใหญ่เลยลุงตู่ขอจับคืนมั่ง
รุ่นการแข่งขันรุ่นแรก สำหรับ รายการถ่ายทอดในวันนี้ครับ MX 250B
พอเด็กๆเขาเห็นลุงตู่เขาจับปึ๊บเลยลุงตู่ตกใจเลยโอ้โห แหมมาจับปลาดุก
บรรยากาศ วันนี้นะครับ
เอาไม่ใช่ปลาดุก
บรรยากาศค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะร้อนระอุขึ้นมาเลยทีเดียว
แล้วก็สนุกสนานนะฮะบริเวณของสนามเรา
นะครับอุณหภูมิที่นี่น่าจะ
ต้องบอกว่าในรุ่น
มากกว่า 40 องศาครับ
MX 250B นะครับ
นี่ครับ กล้องมาจับอยู่ที่หมายเลข
รุ่นนี้นะครับมีรายชื่อที่
121 คมกฤษจุมชนะจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมนครราชสีมาครับ
เรา ได้เห็นกันไปแล้วเห็นคุณตู่แล้วก็อ่านรายชื่อไปแล้วก็ลองเชียร์กันดูนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐพลบุญบางกิตพรรุ่งเรืองรัฐพลปัญญาเครือ
หมายเลข 99 รัชชานนท์ศรีปัด
ชัยนันท์ใจรบรัชชานนท์ศรีปัด
คาวาอิเอทีชัตเตอร์อีเดบิสึ
ธนรัชชานิชัยอธิศรรวดเร็วนะฮะรู้สึกว่าจะมีนักแข่งใต้อยู่ 3 คน
อำนาจเจริญ หมายเลข 112 ครับอธิศรรวดเร็วเท่าแก่น้อยพราวุธจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มอเตอร์ซังยังไม่ถึงเหรอรุ่นนี้ อ๋อยังเป็นจูเนียร์อยู่
เจ้าถิ่นเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าจอม
มีบุรพลสรรพสินบุรพลสรรพสินนะฮะ
หมายเลข 35ณัฐพลปัญญาเครือ
จาก หาหมอ
TR ทีมอิปปอนไทยแลนด์จากชลบุรีครับ
อาชีนัสกรดารา นามอาร์บีไลเซอร์อะไรนะยาวนะ
หมายเลข 37 ชัยอนันต์ชัยรบ
เขาบอกว่าหนานอาร์บีไลเซอร์
เจ้าท็อปจากสมุนไพรพรหมรังสี
นะฮะก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ
ราชบุรี
เป็นเด็กจังหวัด ยะลา
หมายเลข
โอ้
168 ครับบุรพรสรรพสินเจ้าฟลุกจากจังหวัดยะลา
มีที่ไหนอะนราธิวาส ยะลาสุไหงโกลกโอ้โหเยอะ เยอะนะอยู่บนภูเขาฮะ
หมายเลข 135 สายเลือดใต้เช่นกันครับ
โอ้ยอยู่ในป่าบอกอยู่ตรงนี้ร้อนไง
นี่คือชยางกูลชนะภัยโอปอจาก KS ไร่เกตโกศล
ป้าหนุ่ยเห็นไหมป้าตู่เอาพัดลมมาบริการป้าหนุ่ยเห็นไหม
บ้านสวนฟาร์มช็อปนครศรีธรรมราชหมายเลขตอง1ครับ
ดีไหมดี
ธนรัตน์พานิชไทยกัปตันสนามหนองว่าบุรีรัมย์ IRC สระแก้ว
เห็นไหมสบาย ก็บีพิเทิลบอกโอ้โห
หมายเลข
เรื่องลมนี่ขอให้
10 รัฐพลกุลบาง เจ้าอ้ำจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมปราจีนบุรี
นี่เลยนะครับ รุ่นนี้ MX 250B นะครับ
หมายเลข
ทำการแข่งขัน
25 กิปกรรุ่งเรืองครับจากนางพญามอเตอร์ครอสอีเดพสึ
15 นาทีกับ 3 รอบ
ชัยภูมิ
สตาร์ทเครื่องแล้ว
หมายเลข 167 บุรพล
พร้อม
สรรพสินเจ้าโฟกจากยะลาครับ
คนดูพร้อม
นี่คือนักแข่งในรุ่นนี้ครับ
คนเชียร์พร้อม
MX 250B ตอนนี้สัญญาณ
นักแข่งพร้อม กรรมการธงเหลืองพร้อม
engine start นั้น ชูขึ้นแล้วครับ
เอาละครับเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
นักแข่งในรุ่นนี้ต้องบอกว่าอธิศรรวดเร็วนั้นเท่าแก่น้อยพรวุฒิจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
15 นาทีกับอีก2 รอบนะ 15 นาทีกับอีก 2 รอบ
มีคะแนนนำถึง 40 คะแนนครับ
เอาละลุงตู่สงสัยจะต้องวิ่งไปตรงโน้นนะ
เป็นผู้ชนะเลิศถึง 2 สนามด้วยกันครับ
เพื่อผลการแข่งขันที่ไม่ผิดพลาดนะ
อันดับที่ 2ที่น่าจะติดตามมาก็คือหมายเลข 37 ชัยอนันต์ชัยรบ
ดูแบบนี้ถ้าจะไม่ work
30 แต้ม
มองเห็นเลข
กิปกรรุ่งเรือง
ไม่เห็นเลย ไม่เป็นไร
นางพญามอเตอร์ครอสอีเดเวสึ 27 แต้ม
เรามีไมค์ลอย
ธนรัตน์พานิชไทย
อิสระชน
26 แต้ม
ผมเป็นอิสระชนเดี๋ยวผมไปล้อเลียนเพื่อนผมก่อนเขาได้ภาพทีวีผมไม่ได้ภาพทีวี
รัชชานนท์ศรีปัดนั้น 26 แต้ม ชยางกูลชนะภัย 22 แต้มครับ
คุณนัท
เอาละครับ จับตาดูดีครับออกตัวมาแล้วครับ
เราเตรียม ออกสตาร์ทไปแล้ว
ออกตัวมาแล้วต้องดูให้ดีครับว่าใครนั้นจะขึ้นเป็นผู้นำ
เอาแล้ว รถเรียกแซงไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วครับ
ดูจากจอมอนิเตอร์ณขณะนี้ครับขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห
หมายเลขตองหนึ่งครับมาแล้วครับธนรัตน์พานิชไทยน้องกัปตันจากสนามรองว่าบุรีรัมย์
ต้องบอกว่า ยอดจริงๆครับเกมการ
IRC สระแก้ว
ดำเนินไปแล้วนะครับ
แล้วก็ตามมาด้วย
ออกสตาร์ทมาถึงตรงจุดนี้
ยังมองไม่ชัดครับ เดี๋ยวนี้ก็จับตาดูครับมาแล้วครับหมายเลข 37 มาแล้วครับชัยอนันต์ชัยรบเจ้าท็อปจากสมุนไพรพรหมรังสีครับ
ลุงตู่บอกว่า ความเร้าใจจริงๆนะครับสู้กันมาถึงตรงนี้ ต้องบอกว่าเกมการแข่งขันที่มันจริงนะครับ
สมุนไพรพรหมรังสีนั้นก็อยู่ในตำแหน่งที่
มาถึงตรงนี้เราต้องบอกว่าในช่วงของเวลาของการแข่งขันนั้นก็ค่อนข้างที่สนุกสนานและ
2 และ การแข่งขันนั้นก็ยังต่อเนื่อง
ตื่นเต้นจริง
เป็นต้นมาครับนี่ครับตองหนึ่งนั้นเป็นผู้นำณขณะนี้
ไม่ค่อย ไม่เป็นไรนะพอ
เอาละครับมีพลาดล้ม1คันครับ ในโค้งนี้ต้องบอกว่ามีพลาดล้มเข้าไปทำให้ตำแหน่งที่1นั้นเริ่มที่จะทิ้งระยะขึ้น37นั้นเป็นตำแหน่งที่2
ยังอยู่นะครับตอนนี้
ตำแหน่ง 1และ2และ3 นั้นยังไม่ถึงกับทิ้งห่างกันมาก
เกมการแข่งขันนั้นยังอยู่ตรงนี้นะครับออกมายาวๆ
นี่ครับตำแหน่งที่3นั้นต้องไปดูครับว่าเป็นหมายเลขอะไรแต่ในตำแหน่งที่4นั้น
โอ้โห
ตอนนี้ก็พยายามที่จะไล่และเป็นคันสีเขียวด้วยตำแหน่งที่4น่าจะเป็นอธิศรรวดเร็วหรือไม่
31นะครับ
นี่ฮะ
ตอนนี้สำหรับ37ชัยอนันต์ชัยรบ
ออกตัวมานี่ก็
สมุนไพรผมรังสีครับโอ้โหนอกนั้นฝุ่นตลบไม่ทันเลยจริงๆ
ฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับเพราะอากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยทีเดียว ตำแหน่งที่2 ครับกล้องจับอยู่
ฝุ่นเยอะจริงๆรถน้ำเตรียมพร้อมไว้เลยนะ
ตำแหน่งที่ 3นั้นก็เพิ่งผ่านตาท่านผู้ชมไปครับ
รถน้ำนี่ต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลา
นี่ครับเริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นแล้ว นี่ครับเริ่มเห็นหมายเลข135ชยังกูลชนะภัยแล้วครับ นี่แล้วก็มีเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหมายเลข99รัชชานนท์ด้วยครับ
ที่สองโอ้โหจะหล่นดีนะ
การแข่งขันรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่น MX 250B เอาละครับธนรัตน์พานิชไทยณขณะนี้นั้นอยู่ในตำแหน่งที่2แล้วครับผู้นำเปลี่ยนมือนะครับ เปลี่ยนเป็นชัยอนันต์ชัยรบครับเป็นผู้นำอยู่ในตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2นั้นเปลี่ยนมาเป็นของหมายเลขตอง1ครับธนรัตน์พานิชไทย เอาละครับตำแหน่งที่3นั้นเริ่มจะเห็นหมายเลขแล้วครับตำแหน่งที่3เป็นหมายเลข25กิปกรรุ่งเรืองจากนางพญามอเตอร์ครอสอีเดบิสึชัยภูมิครับ เริ่มเห็นเจ้าจอมมาแล้วครับ นี่ครับต้องบอกว่า เจ้าจอมนั้นก็พยายามที่ speed คันเร่งขึ้นมาในตำแหน่งที่4ครับ เป็นม้าตีนปลายเลยทีเดียวสำหรับเจ้าจอมอธิสรรวดเร็ว อากาศร้อนแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเข้าทางของเขาเลยสำหรับบรรยากาศของชาวพี่น้องชาวใต้ครับนี่คือ การแข่งขัน ขนอมมอเตอร์ครอส บ้านคลองเหลงอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ37ชัยนันท์จรบนั้นหนีการไล่ล่าของหมายเลขตอง1ธนรัตน์พานิชไทยซึ่งกัดไม่ปล่อยครับตอนนี้ครับ กัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวครับสำหรับ กัปตัน น้องว่าบุรีรัมย์ IRC
ต้องบอกว่าในส่วนของหมายเลข
ก็พยายามที่จะ ยังไม่ถึงกับทิ้งห่างกันมากแล้วก็เริ่มที่จะเห็นโอปอชยางกูลชนะภัยลูกชายของเคคณบดีชนะภัยจาก KS ไร่เกตกุศล บ้านสวนฟาร์มช็อป ชัยนันท์ชัยรบนั้นเข้าสู่บริเวณช่วงของระนาด กัปตันตองหนึ่งนั้นก็พยายามที่จะไล่ครับดูสังเกตครับเริ่มที่จะเริ่มเปลี่ยนลายเข้ามา เริ่มบีบลายแคบขึ้นมาครับสำหรับ กัปตันธนรัตน์พานิชไทย ต้องบอกว่าชัยนันท์ชัยรบนั้น ค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบเลยทีเดียวครับเหลี่ยมลายการขับขี่นั้น ค่อนข้างที่จะเหนือชั้นเลยทีเดียวสำหรับ ชัยนันท์ชัยรบ
สำหรับชัยชัยรบจากสมุนไพรพรหมรังสีก็ยังคงเป็นผู้นำอยู่นะครับในขณะที่
กัปตันนั้นก็พยายามที่จะไล่ขึ้นมาครับ กลับไปฟิตซ้อมร่างกาย
ธนปานิไทยอยู่ที่2ธนพลปัญญาเกลือหมายเลข
และตอนนี้รู้สึกว่าบังโคลนหน้าของชัย ธนรัตน์พานิชไทยนั้นหายไปด้วยครับ นะท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้ บังโคลนหน้านั้นหายไปครับ
ยังคงดำเนินต่อไปนะครับโอ้โห
น่าจะ เกิด อะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับ37ผู้นำณขณะนี้อยู่ในตำแหน่งที่1จากสมุนไพรพรหมรังสีแล้วก็ตำแหน่งที่2ที่ตามมาก็จะเป็นหมายเลขตอง1ธนรัตน์พานิชไทย นี่ครับเหลี่ยมลายนี้ต้องบอกว่าต้องพยายามแล้วครับต้องหนีการไล่ล่าแล้วครับ เอาแล้วครับเริ่มเปลี่ยนลายครับกัปตันธนรัตน์พานิชไทยเริ่มที่จะออกลายนอกและบีบลายขึ้นมาครับ ซึ่งชัยนันท์ชัยรบนั้นต้องมีสมาธิในการขับขี่ครับเพราะว่าวันนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว หมายเลขตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนลายเพื่อที่จะทดสอบในเรื่องของความเร็วแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวชัยอนันต์ชัยรบได้เลยครับณขณะนี้ก็ยังคงพยายามอยู่ นี่คือรุ่นแรกของรายการแข่งขันวันนี้ครับ MX 250B ชัยอนันต์ชัยรบนั้นยังเป็นผู้นำและผู้ตามนั้นยังคงใช้ความพยายามในการ ทดสอบเปลี่ยนลายเพื่อที่จะ พยายามที่จะขึ้นตำแหน่งไปให้ได้ ท่านผู้ชม อำเภอขนอมนั้นมากันเยอะเลยทีเดียวครับวันนี้ครับบริเวณด้านข้างของสนามต้องบอกว่าขนอมมอเตอร์ครอสนั้น30 ปีขนอมมอเตอร์ครอสท่านผู้ชมในอำเภอขนอมและพื้นที่ใกล้เคียงนั้นต่างให้ความสนใจครับนี่ครับธนรัตน์พานิชไทย เปลี่ยนลาย
มาแบบนี้ต้องขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็พยายามที่จะ เบียดลายขึ้นมาเพื่อจะใช้ลายในครับแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงตัวได้แต่ก็เริ่มที่จะส่งสัญญาณแล้วครับเริ่มที่จะส่งสัญญาณแล้วสำหรับธนรัตน์พานิชไทยว่าจะ ต้องตัดสินใจ บางอย่างครับเพื่อที่จะ ใช้
ขอบพระคุณนะครับห้างทอง
เหลี่ยมใช้ช่องขึ้นตำแหน่ง 37 ชัยอนันต์ชัยรบให้ได้ครับ
ขอบคุณผู้ภัยสว่างถนอม
การทดสอบในเรื่องของร่างกายฟิตซ้อมของร่างกายทั้งคู่นั้นต้องบอกว่านี่ครับดูครับจังหวะที่ธนรัตน์พานิชไทยนั้นเริ่มที่จะเข้าทำ นะฮะบางจุดนั้นก็เริ่มที่จะ ส่งสัญญาณให้เห็นแล้วครับว่าชัยอนันต์ชัยรบนั้น ต้องหนีการไล่ล่าครับไม่ยอมกันเลยทีเดียวคู่นี้ครับ นอกเกมนั้นคือเพื่อนกันในเกมก็คือ คู่ต่อสู้ในการแข่งขัน วันนี้ต้องบอกว่า ความแรงในรุ่นนี้กับบรรยากาศณตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเข้ากันเลยครับบรรยากาศร้อนระอุจริงๆแล้วรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องๆของรุ่น มืออาชีพก็คือรุ่นเกรด A ก็เลยว่าได้ครับเพราะว่านักแข่งในรุ่นนี้บาง คนนั้น ไปเข้าร่วมในการแข่งขันในรุ่น MX 250A ด้วยโดยเฉพาะ หมายเลข 112 อธิสรรวดเร็ว ก็สามารถที่จะ ลงไปทำการแข่งขันในรุ่น MX 250A หมายเลข 10 ครับรัตพลกุลบางจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมพลาดลื่นล้มครับแล้วก็ในส่วนของธนรัตน์พานิชไทยเองก็พยายามที่จะเบียดไล่ขึ้นไปครับ นี่ครับเราจะเห็นแล้วว่าความพยายามของธนรัตน์พานิชไทยนั้นมีให้เห็นแน่นอนครับ ไม่ค่อยจะเห็นความฟิตความพร้อมสักเท่าไหร่แต่วันนี้เริ่มที่จะเห็นแล้วครับส่งสัญญาณไปแล้วครับ จะกดดัน 37 ชัยอนันต์ชัยรบได้ขนาดไหนครับสำหรับ กัปตันตองหนึ่งวันนี้ครับ เหลี่ยมลายนี้เท่ากันเลยครับต้องบอกว่าเหลี่ยมลายนั้นเท่ากัน แต่กัปตันนั้นอยู่ลายนอก เจ้าท็อปชัยอนันต์ชัยรบนั้นอยู่ลายในแต่ตอนนี้ระยะเริ่มที่จะ
เราหันไปดูนะผู้นำในขณะนี้ก็ ยังไม่ได้โหลดแซงนะฮะ
ค่อยๆห่างขึ้นแล้วครับ น่าจะเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับเพราะว่าการที่เราจะปีดคันเร่งขึ้นไปมากเนี่ยโอกาสที่จะผิดพลาดก็มากด้วยเช่นกันก็ต้อง ลุ้นกันดูครับว่าเขาจะเรียก
เดี๋ยวจับอยู่เงียบเลยเดี๋ยว
ในเรื่องของระยะที่
เอาละครับ
ห่างให้แคบลงได้หรือไม่สำหรับ
ยัง ไม่เพลียงพล้ำ
ตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทย
นี่ครับต้องบอกว่า ท็อป
เจ้าท็อปชัยอนันต์ชัยรบนี่ก็ต้องบอกว่า
นะ ตรงนี้ก็ยังไปได้ดีนะครับ
หนี ห่างออกไป เป็นการสำเร็จครับตอนนี้ก็ถือว่า
ชัยนันชัยรถ
ใช้ความพยายามในช่วงนี้ครับความนิ่งนั้นย่อมสยบทุกอย่างสำหรับชัยอนันต์ชัยรบเจ้าท็อปสมุนไพรพรหมรังสีจากราชบุรี
นะชัยนันชัยรถหมายเลข 37 นะครับ
ธนรัตน์พานิชไทยก็ยังใช้ความพยายามเหมือนเดิมนี่คือลายในระนาดครับตำแหน่งที่1และที่2ที่3ที่4นั้นตามมาก็ยังมีระยะห่างอยู่ครับ ต้องบอกว่ากล้องเองนั้นก็ยังคง จับอยู่ผู้นำณขณะนี้ครับ
เรามาดูในขณะนี้นะครับฝุ่นตลบกบตลาดตอนนี้ก็เริ่มจางแล้ว
เพราะว่า ผู้ตาม ด้านหลังนั้น
เพราะทุกคันเริ่มห่างกันไง
ยังไม่สามารถที่จะเข้าใกล้
ทิ้งระยะห่างกันค่อนข้างห่าง
ได้เลย ผลคะแนนสะสมตอนนี้ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วครับว่าอธิศรรวดเร็วนั้นมีคะแนนนำถึง40แต้มด้วยกัน
มองเห็นแล้วในขณะนี้นะครับ
ซึ่งเขา สามารถที่จะ ชนะ ได้ถึง2 สนามทำให้ผลคะแนนเก็บของเขานั้น
สงสัยการแข่งขันคงจะเหลือเวลาไม่กี่นาทีแล้วนะครับ
สูงกว่า นักแข่งคนอื่นๆครับ
เอาละครับอ้าวป้าหนุ่ยปรบมือแบบนี้ผมก็
ใน ขณะที่ชัยนันท์ชัยรบนั้นผลคะแนนสะสมนั้นอยู่ที่30แต้ม และก็ธนรัตน์พานิชไทยนั้นอยู่ที่26 แต้มครับ
ป้าหนุ่ยก็บอกว่าสมุนไพรบำรุงสีเย่เย่เย่
นะครับผ่าน
การแข่งขันผ่านไปแล้ว9 นาทีครึ่งครับ
เนินฟินิชเข้ามา
9 นาที
ผู้นำยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงและก็ต้องบอกว่าขับขี่ได้ นิ่งและก็เริ่มที่จะทิ้งห่างออกไป เอาละครับ เริ่มที่จะมีปัญหาซะแล้วครับสำหรับ ธนรัตน์พานิชไทยเพราะว่า มาแล้วครับเจ้าจอมอธิศรรวดเร็วหมายเลข112เท่าแก่น้อยภารวุฒิ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์สุราษฎร์
ผู้นำณขณะนี้ต้องปล่อยไปก่อนแล้วครับ
เพชรบอกเพชรชอบ เพชรชอบมากเลย
เพราะว่าเริ่มที่จะทิ้งห่างเข้ามาตำแหน่งที่2และที่3นี่มีลุ้นแล้วครับสำหรับอธิศรรวดเร็วบรรยากาศแบบนี้อุณหภูมิแบบนี้ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันเลยทีเดียวสำหรับเขา
โดนไม่โดนเนี่ย
วันนี้ เจ้าอธิศรรวดเร็วนั้นใช้รถคาวาซากิครับ
สระแก้วจะโดนสุราษฎร์หรือเปล่านะครับ รัฐพานิชไทยครับเอาแล้ว
ในส่วนของ ธนรัตน์พานิชไทยนั้นใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
สุราษฎร์เกือบหมื่นลื่น
เอาละครับเริ่มขยับ
ลื่นลื่นหมื่นนะ
เบียดเข้ามา ธนรัตน์พานิชไทยนั้นจะทนแรงกดดันตรงนี้ได้หรือไม่ เพราะว่าเจ้าจอมอธิสรรวดเร็วนั้น ในเรื่องของฝีไม้ลายมือเหลี่ยมลายต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ก็ว่าได้เอาแล้วครับเริ่มที่จะส่งสัญญาณมาแล้วครับและนี่ครับ อธิสรรวดเร็ว เบียดลายในขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นตำแหน่งไปอยู่ในตำแหน่งที่2แล้วครับณขณะนี้ครับ ตำแหน่งที่2นั้นตกเป็นของอธิสรรวดเร็วและตำแหน่งที่3นั้นเป็นของตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทย นะครับธนรัตน์พานิชไทยจะเอาคืนได้หรือไม่ครับเริ่มที่จะเบียดมาแล้วก็นี่ครับเริ่มที่จะเข้าลายในขึ้นมาแต่อธิสรรวดเร็วจะรู้หรือไม่ครับนี่ครับ
ตอนนี้ หันมามองครับ เหลือกี่นาทีนะ 4 นาทีเอาแล้วครับธนปานิชัยรถ
ยังคงบังลายไว้ได้สำหรับอธิสรและดูเหลี่ยมลายตรงนี้ครับ หมายเลขตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้นได้ เอาละครับเริ่มที่จะยืดไปได้หรือไม่ครับ
มายาวเลยครับสำหรับ
หมายเลข 12 อธิสรรวดเร็ว
นี่เลยฮะไอ้นันชัยรบ
นักแข่ง
ดูที่ว่าจะสอบ
ในพื้นที่จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
จะขึ้นมากี่
เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเอาแล้วครับ ในระนาดมี รถอุบัติเหตุขึ้น1คันครับไม่เป็นไรครับการแข่งขันนั้นยังต่อเนื่อง
เมื่อก่อนอาจจะเป็นงูเขียวเดี๋ยวนี้เป็นมังกรแล้ว
ผู้ นี่ครับ หมายเลข 112อธิสรรวดเร็ว หมายเลขตรงหนึ่งนั้นก็พยายามที่จะไล่ขึ้นมาเอาพลาดแล้วครับใครครับเนี่ย หมายเลข35ครับหมายเลข35ณัฐพลปัญญาเครือจาก TR ทีมอิปปอนไทยแลนด์ชลบุรีครับ พลาดไปนะครับสำหรับหมายเลข35ก็ในเรื่องของ ลำดับตอนนี้เราก็เห็นกันแล้วนะครับ ความพยายามของการ ไล่ต้องบอกว่านี่ฮะหมายเลข25กิปกรรุ่งเรืองครับจากนางพญาโมโตครอสอิเดเบสึชัยภูมิ ก็ยังคง อยู่ในเหลี่ยมในลายของตัวเองครับผู้นำณขณะนี้ก็ยังเป็นคนเดิม
ผมเห็นแต่ 1 2 3มาตอนเนี้ย ที่4หนูนาที่5 ปื้ม
ชัยอนันต์ชัยรบ จากสมุนไพรพรหมบารังสีครับ
ไม่ใช่
นี่ฮะลักษณะวิธีการขับขี่ต้องบอกว่าท่าทาง
มี8 ด้วยเหรอ
เหลี่ยมลายความทะมัดทะแมงของนักแข่งอย่างชัยอนันต์ชัยรบเนี่ย ก็มีการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีและก็ฝึกซ้อมร่วมกับ นักแข่งในรุ่น MX 250A ก็คือเกมตะกาศตั้งทอง ดูครับการลุยระนาดของ 37 ชัยอนันต์ชัยรบ ก็มีความ แข็งแรงเลยทีเดียว เพราะว่าระนาดนี้ต้องบอกว่าระนาดที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ใช้ได้เลยทีเดียวครับต้องใช้ความพยายามแล้วก็ใช้เทคนิคส่วนตัว
แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ 168 บุรพรสรรพสินนะ
ใช้ความสามารถ และก็ประสบการณ์ในเรื่องของการที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆและนี่คือความมันในเกมการแข่งขันของ FMSCT Thailand Motocross
ก็เลยไม่กล้าเอ่ยบ่อย
2023 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่
เรามาดูเกมการแข่งขันณขณะนี้ต้องบอกว่าชัยนันใจรบจาก
3 ณสนามขนอมมอเตอร์ครอสบ้านคลองเหลง อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
สมุนไพรพรหมรังสี ถ้าอาการของป้าหนุ่ยยังชี้ดา
นี่กล้องจับอยู่ที่หมายเลข10ครับรัฐพลกุลบางจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมเจ้าอ้ำจากปราจีนบุรี
อยู่ที่หนึ่งครับสำหรับไทยอนันต์ชัยรบ ยาวๆมาเลยทีเดียวครับ
แล้วก็ ยังอยู่กับเขาณตอนนี้
ปล่อยให้เจ้าจอมอดิศรรวดเร็วเด็ก
ก็คือหมายเลข37ชัยอนันต์ชัยรบเจ้าท็อป ขับขี่รถ ยามาฮ่าครับรุ่นนี้เป็นยามาฮ่า YZ 250 cc เริ่มที่จะเห็นรถคันหน้าแล้วสำหรับเจ้าท็อปนะครับน่าจะเริ่มที่จะไล่นกรอบกันข้างหน้าแล้วครับ การเดินลายลักษณะต่างๆ พูดถึงเรื่องของการฝึกซ้อมการฟิตร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว
ตอนนี้ต้องบอกว่า เจ้าท็อปไทยนันชัยรบตอนนี้เริ่มประคับประคองแล้ว
ดูลักษณะของการเดินคันเร่งครับทุกโค้งทุกมุมเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับสำหรับชัยนาเทรบต้องเปิดทางให้แล้วครับตอนนี้
เริ่มประคับประคองแล้ว ยาวๆมาเลยทีเดียวนะครับ
เริ่มที่จะน็อกรอบหมายเลข
อ้าวฝุ่นเยอะมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ท็อปอยู่ไหนเนี่ย
10 ก็คือรัฐพลกุลบางครับโดนนกรอบไปแล้ว
นี่โดดมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ป้ายบอกรอบ
การขับขี่นั้น ท่าทางเหลี่ยมลายนี้ คมทุก คันเร่งครับ
มาแล้วสองรอบยกขึ้นแล้ว
เอาแล้วครับเหลือเพียง
ไทยอนันต์ชัยรบจากสมุนไพรพรมลัง
2รอบสนามกับเขากับ ชัยอนันต์ชัยรบ จากสมุนไพรพรหมรังสี เดี๋ยวเราคงจะได้รู้กันแล้วครับว่า ใครจะเป็นผู้ที่จะคว้าชัยชนะประจำสนามนี้ กล้องก็ยังอยู่ที่เขาครับเพราะเขาเป็นผู้นำ และนี่ครับเอาพลาดมาอีกคันนะครับ ยังเห็นไม่ชัดครับและผู้ตามในขณะนี้ก็คือหมายเลข112อธิศรรวดเร็ว
ห่างไกลหรือเปล่าเราต้องมาดูกันนะครับ
วันนี้ทำการบ้านไปเป็นอย่างดีครับเพราะว่าอธิศรรวดเร็วนั้น
ตอนนี้อดิศรรวดเร็วนี่ก็
เป็นผู้นำไปถึง2สนาม เป็นเวลาของ 37ชัยอนันต์ชัยรบบ้างครับสนามนี้
ไกลนะครับ แล้ว
เอาละครับนอกรอบหมายเลข35ณัฐพลปัญญาเครือจาก TRT วิปอน
ยาวมายาวไปยาวไป
ไทยแลนด์ชลบุรีครับ
ยาวไปที่สอง
ตอนนี้ก็ประคองในเรื่องของตำแหน่งเพราะว่าระยะนั้นค่อนข้างที่จะเริ่มทิ้งห่างออกไป ก็เป็นการประคองในเรื่องของความเร็วและก็ เรื่องของตำแหน่งด้วยสำหรับชัยอนันต์ชัยรบส่วนตำแหน่งที่2นั้นก็ค่อนข้างที่จะ ยังห่างดูครับเพราะว่านี่ครับเพิ่งโผล่มาจากจอมอนิเตอร์ หัวระนาดกับท้ายระนาดแหละครับ ก็ถือว่ายังมีความห่างอยู่ประมาณ 3-4 วินาที เหลือเพียง1รอบเศษเท่านั้นครับ
ที่เท่าไหร่
สำหรับชัยอนันต์ชัยรบ ผู้นำณขณะนี้
โอ้ใครก็มองทันนะ
ความนิ่งนั้นสยบทุกอย่างจริงๆครับตำแหน่งที่2นั้นก็พยายามที่จะไล่ขึ้นมาแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากแต่เริ่มที่จะเห็นแล้วครับว่า เริ่มเข้าใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับอธิศรรวดเร็ว
โอ้ยห่างอยู่
เริ่มที่จะเห็นแล้วบ้าง
จะเข้าเส้นแล้วจะเข้าเส้นแล้วพอเสียง
เอาแล้วครับ
พอเสียง
เริ่มที่จะเห็น แล้วครับหมายเลข112เริ่มโผล่เข้ามาในจอมอนิเตอร์แล้วครับเอาละครับต้องขอเสียงตบมือให้กับเขาครับนี่คือผู้ชนะเลิศประจำสนามนี้ครับชัยอนันต์ชัยรบและตามด้วยอาทิตย์สอนรวดเร็ว ครับนี่มีตบไม้ตบมือกับทีมงาน
เจ้าจอมที่สอนรวดเร็วมาได้ดีเลย
ทีมงานช่างเครื่อง และ ผู้ที่ สนับสนุนทุกท่านครับนี่ธงหมากรุกนั้นก็โบกสะบัดให้กับนักแข่งทุกคนในการที่จะนำรถทุกคันเข้าสู่เส้น ชัย วันนี้ครับต้องบอกว่าเกมความมันแบบนี้สนุกแบบนี้นี่คือแค่ การถ่ายทอดสดเพียงรุ่นแรกเท่านั้นครับยังมีอีกหลายรุ่นที่ รอให้ทุกท่านชวนติดตามกันอยู่ครับ นี่ครับนักแข่งทุกคนก็ เข้าสู่ บริเวณของ พิธีมอบรางวัลเดี๋ยวเราไปพบกับผู้อุปถัมภ์รายการสักครู่แล้วกลับมาพบกันอีกสักครู่ครับ
กลับมาที่สนามบ้านคลองเหลงครับอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่ 3 นะครับ แค่รุ่นแรกนะครับเราก็เพิ่มความมันแบบเร้าใจพอสมควร แต่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะนักบิดแดนใต้ของเราวันนี้อาจจะผิดหวังเล็กน้อยแต่ว่าปกติแล้วคว้าที่ 1 มา 2 ครั้ง แต่วันนี้มังกรเมื่อก่อนเป็นงูเขียวกินสมุนไพรเข้าไปกลายเป็นมังกรเลยนะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับชัยอนันต์ชัยรบแต่วันนี้ก็ต้องบอกว่าสู้จริงๆไทยรัฐพาณิชย์ไทยตั้งแต่ออกตัวที่ 1 นะครับแล้วก็หล่นลงมาแล้วก็ในส่วนของที่เหลือ บุรพรสรรพสินน้องฟุก น้องฟุกปกติเป็นแฝดนะมีฟุกกับโฟกยังติดขึ้นมาเกรดบีแล้วนะลูกไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับได้รับเกียรติจากท่านอายุชวลิตครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชให้เกียรติมอบโล่รางวัลพร้อมนะให้กับนักแข่งด้วยนะครับเรียนเชิญมอบอันดับที่ 5 นะครับ บูรพรสรรพสินอาชิเรดโซนอาณานหมออาบิไลเซอร์เป็นตำแหน่งที่ 5 ครับ นี่เลยครับมอบโล่รางวัลให้กับนักแข่งนะครับพร้อมคุณสุภวิทย์คุทรายมอบอิเดมิสึให้กับนักแข่งด้วยครับร่วมกันมอบครับมาที่อันดับที่ 4 นะครับหมายเลข 25 กิตประกรณ์รุ่งเรืองนางพญาโมโตคอร์สอิเดมิสึชัยภูมิ นะครับโดยมอบโล่รางวัลนะครับโดยท่านอายุธชาวลิตนะครับร่วมกันมอบพร้อมผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอินวิสื่อโดยพี่เปิ้ลสุภวิทย์คุตตาลัยครับและร่วมกันมอบในอันดับที่3นะครับให้กับตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยครับสนามหนองว่าบุรีรัมย์ IRC สาแก้วออกมาดีเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าบางจังหวะก็เป็นเรื่องปกตินะฮะของการแข่งขันโมโตครอสจริงๆนะครับ และตำแหน่งรองชนะเลิศได้แก่เจ้าจอมอธิสรรวดเร็ว โอ้โหกองเชียร์เยอะมากเท่าแก่น้อยพลบุตรอิเดมิสึสุราษฎร์ธานีนะครับ และ บุกขึ้นมาถึงถิ่นเลยทีเดียวนะครับ ชัยอนันต์ชัยรบครับผมสมุนไพรพรมรังสีครับ แล้วก็ร่วมมอบนะครับเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติตำแหน่งที่ 1 7,000 บาทตำแหน่งที่ 2 ครับ 5,000 บาท และตำแหน่งที่ 3 ครับ 4,000 บาท ตำแหน่งที่ 4 ด้านขวามือครับเป็นของนูนาพาโชค 3,000 บาท และตำแหน่งที่ 5 เป็นครั้งแรกที่ได้รับเงินรางวัลกองทุนรับไปหน่อๆกินค่าขนม 2,000 บาทครับผม ขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาประเทศไทยครับต้องขอบพระคุณท่านอายุธชาวลิตครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชและคุณสุภวิทย์คุตไลขอเชิญตรงกลางถ่ายภาพตรงนี้ก่อนครับ และนี่คือ MX2B เรา